กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ รายการของเรามีการนำเสนอความคืบหน้าของโครงการสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่หกที่ประเทศอินเดียมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนถึงเวลานี้เนี่ยโครงการดังกล่าวดำเนินการเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาสามเดือนของโครงการมีการจัดกิจกรรมมากมายทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมบวชให้กับกุลบุตรชาวอินเดีย จัดกิจกรรมเปิดวัดไทยธรรมศาลารวมถึงการเดินธุดงค์ธรรมยาตราประกาศศาสนาที่ประเทศอินเดียเป็นระยะทางมากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสรุปภาพรวมของโครงการด้วยกันค่ะ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านการทดสอบทุกอย่าง วัดจิตใจความอดทนความเพียรและเฉพาะอย่างยิ่งความศรัทธา นะเพราะว่าถ้าเรามองดูสภาพ ที่เราไปอยู่ในสภาวะการอย่างนั้นมันเหมือนต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้วก็ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ นอกจากตัวตัวตัวสติ ที่ต้องมั่นคง พระ ส่วนมากพระค่อนข้างจะพร้อมแต่ก็มีมีส่วนหนึ่งก็โยมเข้าไปจุดร่วมด้วย แต่ในในความพร้อมที่เราเตรียมไปเนี่ย พอไปถึงตอนนั้นจริงๆแล้วความเหนื่อยความ ร้อนอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะถ้าหาก เราไม่ไม่มีหลัก ไม่มีคนให้กำลังใจได้มันก็เป๋ได้เหมือนกัน ทุกอย่างต้องต้องพยายามว่าเออเรามีเป้าหมายแน่นอนนึกถึงคนที่ให้กำลังใจเราที่มากที่สุดคือพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะที่พระองค์เสวยสุขในราชสมบัติแต่พระองค์สามารถ จะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นมาได้ แล้วก็เหมือนกับ ที่เราไปเนี่ยเหมือนมันเราเราเหมือนเราไปได้รับ รับอานิสงส์จากพระองค์ได้แสดงไว้แล้วปูปูทางไว้ให้เราไว้หมดแล้วเรามีกำลังใจ เหมือนกับว่าพอเราไปไปสถานที่แบบนั้นเราจะเห็นความสำคัญของพุทธเจ้ามาก นะเราอยู่ประเทศไทยเราเนี่ยสังคมไทยเราเรามีความอบอุ่นอบอุ่นด้วยคนเกิดมาแล้วคนก็ศรัทธาศาสนาอยู่แล้วเขายกย่องพระเราอยู่แล้ว นะบิณฑบาตโยมเหมือนเห็นพระเป็นเทวดามาโปรดโยมคอยต้อนรับคอยจ้องมองเราด้วยความรอคอย แต่ที่โน่นก็บางทีก็ไม่เห็นเราอ่ะ เราไปเหมือนคนไม่รู้จัก สภาพสิ่งแวดล้อม ไปแต่ละสถานที่ แปลกทั้งคน ชุมชนต่างๆความนับถือความศรัทธาก็ต่างกัน แล้วก็เราเข้าไปอยู่ในสังคมเช่นนั้นแล้วเราจะมามองตัวเองว่าเนี่ย ในความ สามารถของเราเนี่ย เรา จะสามารถทำให้คนเหล่านี้หันมามองเราและศรัทธาเรามันไม่ง่ายเลยนะ เพราะว่าตัวเดียวที่เราเราให้กำลังใจได้เพราะทุกคนมีพื้นฐานศรัทธาอยู่แล้วคนไปตรงนั้นนะแล้วศาสดาที่เราศรัทธาศรัทธาที่สุดภูมิใจที่สุดว่าเราเกิดเป็นมนุษย์อย่างยิ่งเราได้พบพุทธศาสนาเรามีศาสดาเป็นเอกของโลก แล้วเราก็มองเห็นว่าพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระราชกุมารนะพระองค์อยู่ในวังนะ แล้วมันเป็นการท้าทายของคุณพระรัตนตรัยบอกที่พึ่งอื่นไม่มีพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐตอนนี้แหละพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ที่พึ่งอันประเสริฐไหน ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมพุทธเจ้าว่าถ้าเราเห็น พระองค์พระองค์อยู่ที่ไหนก็อยู่ในตัวเรา เห็นว่าเออเวลาความโกรธความเบื่อความหงุดหงิดความฟุ้งซ่านความกลัวเกิดขึ้นมาเราเริ่มเห็นขบวนการภายในของเรา ที่จะพามาหลอกหลอนเราเนี่ยเราเราเริ่มเห็นเราเริ่มเห็นไอ้ตัวเห็นเนี่ยเหมือนเหมือนตัวที่ มารที่มามาผจญกับเราแต่เราอยู่กับตัวรู้รู้ปัจจุบันเราอยู่กับสติ อยู่กับ ทุกอย่างอย่าให้ความคิดมามามาทับถมทำร้ายจิตใจเรา ถ้าเราไม่มีจุดยืนตรงนี้เราก็กลัวว่าจะเกิดอย่างนั้นไหมจะเกิดอย่างนี้ไหมทำให้เราอ่อนล้าเป็นวิตกกังวล แต่ถ้า เราเป็นคนมีหลัก อะไรเกิดต้องเกิด